บ้านตระกูลคีรีรัตน์เป็นบ้านของนายกีวุฒิคีรีรัตน์ ตั้งอยู่เลขที่ 33 หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง จดทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 ตั้งตระหง่านอยู่ติดกับถนนสายตรังปะเหลียน จากการขอร้องและขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนรวมไปถึงรายการ 5 นาทีที่เมืองตรังให้เป็นสื่อกลางและเป็นกระบอกเสียงในการเรียกร้องของงบประมาณในการนำมาปรับปรุงบ้านหลังนี้ วันนี้เงินงบประมาณจำนวนดังกล่าวได้ถูกจัดสรรลงมาแล้ว ในการนำมาพัฒนาบูรณะและดูแลรักษาบ้านหลังนี้ให้คงอยู่ในสภาพเดิมมากที่สุด ซึ่งทำให้นายจักรพงศ์ขายม่าน หลาน รุ่นที่ 3 ของตระกูลคีรีรัตน์ผู้ดูแลบ้าน และเป็นผู้ที่รับรู้ทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี กล่าวว่า รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับทางราชการทุกอย่าง ในการร่วมกันกับหน่วยงานราชการ ทำให้บ้านหลังนี้ บ้านที่ตนเคยอาศัยมาตั้งแต่แรกเกิด กลายเป็นสมบัติของชาติที่มีคุณค่ามากที่สุด และเพื่อเป็นสถานที่ที่ทำให้อนุชนรุ่นหลังได้เรียนรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตได้เป็นอย่างดี การปรับปรุงบ้านตระกูลคีรีรัตน์หลังนี้ จะเริ่มดำเนินการในทันที โดยมีการจ้างช่างผู้ที่มีความชำนาญเฉพาะทาง และมีความรู้เรื่องไม้เป็นอย่างดีมาดำเนินการ เนื่องจากบ้านหลังนี้สร้างด้วยไม้เกือบทั้งหลัง ส่วนบ่อน้ำด้านหลังของบ้านจะมีการปรับปรุงให้น้ำในบ่อสะอาด สามารถนำมาใช้ประโยชน์ภายในบ้านได้ และให้ผู้ที่ได้มาแวะชมใช้ในอนาคต เมื่อเข้ามาแล้วจะเกิดความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดูแลรักษาโบราณสถานแห่งนี้ไปพร้อมๆกันด้วย การสร้างสามัญสำนึกให้กับนักท่องเที่ยว เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อเข้ามาเที่ยวชมแล้ว ก็จะต้องมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสถานที่นั้นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดของพื้นที่ เพื่อให้สถานที่เหล่านี้อยู่คู่กับลูกหลานชาวตรังเราสืบไป